เปลี่ยนโคมไฟเป็นสีแดง เพิ่มแสงโคมไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเปลี่ยนสีตามวัตถุที่เราถ่ายไปนะครับอ่ะผมเอาสีนี่เห็นชัดหน่อย
เฮ้ย สวัสดีครับ พบกับช่องมาลองดูรีวิวกันอีกแล้วสำหรับใครนะฮะที่อยากรู้วิธีการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่อุปกรณ์ทำอาหารนะครับ ทางช่องของเราจะมาแนะนำและสอนวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเอง ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำโคมไฟกันอีกแล้ว บอกเลยตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย อย่างกับไฟเทคเลยนะเนี่ย โอ้โห สามารถสั่งการด้วยเสียงได้อีกนะ และเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า โคมไฟตั้งโต๊ะ Xiaomi Mijia Bedside Lamp ทู แอล อี ดี Smart Light เชื่อมต่อแบบไร้สาย ไฟเปลี่ยนสีได้ โอ้โห ชื่อยาวสุดๆไปเลยนะครับ เจ้าโคมไฟตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ทั้ง Mi Home Yeelight และก็ Google Home นะครับ อ่า ผมจะมาเชื่อมต่อให้ดูทั้ง สาม แอปเลยนะฮะ ว่ามันใช้งานยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูแบบไม่เชื่อมต่อกันก่อน ผมขอบอกคุณสมบัติตัวนี้ก่อนเลยนะฮะว่าเจ้าโคมไฟ Bedside Lamp ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง สิบหก ล้านเฉดสี ดีไซน์เหมือนเคย เรียบหรู มินิมอล อายุการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมง ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย แอล เอ็ม ความสว่างต่ำสุดอยู่ที่ สอง แอล เอ็ม ช่วงอุณหภูมิสีนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ เก้า วัตต์ น้ำหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบ กรัม ก็ประมาณนี้นะครับ กับคุณสมบัติเจ้าโคมไฟ Bedside Lamp ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยว่า เอ้ย มันใช้งานยังไง มีปุ่มอะไรกันบ้างนะฮะ ไปดูกันเลย เอาละครับ แล้วเราก็มาลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยว่า มันใช้งานกันยังไงนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะเจ้าตัวนี้ออกก่อน มันเป็นภาษาจีนนะครับ เราอ่านไม่ออกเลย แกะออกเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะฮะ นี่ครับ สายชาร์จนะฮะ จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้ หันหลังมา อ่า นะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลย อ่า ปุ่มแรกนะครับผม นี่ ปุ่มเปิดนะฮะ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่กดทีเดียวเพื่อเปิดและปิดนะฮะ หรือสามารถเปิดด้วยการ อ่า จิ้มตรงนี้ได้เลยนะฮะ จิ้มตรงไหนนะ แสงก็จะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่า อยากสว่างมากก็จิ้มตรงนี้ อันนี้เป็นการเพิ่มเฉดสีนะฮะ เป็นปุ่มที่สองนะครับผม มันใช้การสัมผัสเอานะครับทุกคน หรือว่านี่จิ้มเอาก็ได้ แต่แตะนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้เพิ่มสี เอ้ย เพิ่มแสง อันนี้นะครับ เพิ่มแสงนะครับ ก็เลื่อนขึ้น ลดแสงก็ นี่รูดลง นี่เห็นปะครับ มันจะเป็นสีตามนี้ด้วยนะครับ เพิ่มแสงปุ๊บ เนี่ย ตรงที่มีแสงก็จะเป็นสีขาว สีดำๆนี่ก็คือยังไม่สุดนะครับ เราเปิดสุดไป ปึ๊บ อ่ะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู โอเคนะครับ อ่า ปิดไฟให้ดูก่อนนะ อ่า ประมาณนี้ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆเนาะ แล้วปุ่มสุดท้ายนะฮะ ปุ่มที่สามครับ เป็นปุ่ม ตัวนี้ เฮ้ย กดค้างนะครับทุกคน มันจะเปลี่ยนสีให้เรา ถ้ากดทีเดียว อ่า อันนี้ก็จะเป็นโทนตามอุณหภูมินะครับ จะมีโทนอุณหภูมิร้อน อ่า อันนี้น่าจะกลางนะครับ ส่วนอันนี้ก็โทนเย็นนะครับ มีประมาณสามโทนนะฮะ น่าจะเลือกเพิ่มได้อีกนะครับ อ่า อุณหภูมิจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ อ่ะ เราไปกดค้างกัน อ่า ประมาณสองวินะครับผม นี่ อันนี้ตั้งอยู่ที่สีฟ้านะฮะ อ่า อันนี้เป็นสีที่เจ้าโคมไฟนะฮะ ตั้งเฉดสีมาให้อยู่แล้วนะ มีเฉดสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสด้วยสมาร์ทโฟนกันเลยครับผม เอาละฮะ ผมก็ได้ทำการโหลดเจ้าแอปพลิเคชันมาหมดแล้วนะ มีอยู่สามอย่างนะครับ มี Mi Home อ่า Google Home แล้วก็ Yeelight นะฮะ อันดับแรกนะฮะ ผมจะมาเชื่อมต่อกับ Mi Home ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ผมลองปิดทุกอย่างเลยนะ ทุกคน อ่ะนะฮะ เราไปที่นี่ครับ เพิ่มอุปกรณ์ เหมือนเคยครับ อ่ะ เปิดบลูทูธนะฮะ เพื่อหาอุปกรณ์ อ่ะ อันนี้ Bedside Lamp นะฮะ นี่ อันแรกเลย อ่า ทุกคนกดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ กดถัดไป อ่า ทุกคนต้องกดอย่างนี้ ไม่ได้กดอย่างนี้ เพื่อเชื่อมนะ แต่ อ่า ถ้ามันเปิดการเชื่อมต่อแล้วอ่ะ มันจะเป็นสีๆอย่างเงี้ยทุกคน ก็เอามือออกได้เลย น่าจะหาเจอแล้วแหละ ถ้าเป็นสีๆอย่างนี้ หรือเปล่า อ่า เจอไหม เจอนะครับผม โอเค นี่ครับ เชื่อมต่อเหมือนเดิม เหมือนกันทุกคลิปเลยนะครับ อ่าแล้วก็กดยอมรับนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปรับเฉดสีนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นคือเพิ่มแสง เลื่อนลง อ่า ลดแสง อ่า ก็คือคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าหมวดหมู่ข้างล่างเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะครับ หมวดหมู่ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน อ่ะเรามาดูอันนี้ อ่า อันนี้ เปลี่ยนสีให้นะครับผม อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ แต่ทำไมดูในกล้องแล้วมันเป็นสีชมพูนะฮะ แต่จริงๆมันเป็นสีม่วงนะ อ่า นี่ฮะ ดูเฉดได้นะครับ นี่มันจะมีขึ้นเฉดบอกอยู่นะทุกคน แล้วก็ไปดู อันนี้คืออะไร การไหลเหรอ อ๋อ โหมดนี้นะครับคือการไหลนะครับ นี่ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวลองเลื่อนก่อน ลองเลื่อนก่อนนะ อ๋อ มันตามเฉดสี นี่ เพิ่มแสงลดแสงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อ๋อ อันนี้ปรับความเร็ว อ่า มันจะมีรูปเป็นรูปเต่า รูปเต่ากับรูปกระต่ายนะครับ ซ้ายคือเต่าคือเปลี่ยนสีแบบช้าๆ ช้ามากถึงปานกลางนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นคือเร็วนะครับผม อ่า นี่มีตั้งค่าการไหลด้วยนะครับ เรามาเข้าที่ตั้งค่าการไหลกันนะครับ นี่ฮะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ สามารถเลือกเฉดสีได้นะว่า เฮ้ย สีแรกเป็นสีฟ้า สีที่สอง อ่ะ ผมไล่ไล่โทนให้มันใกล้ๆกันดีกว่า อ๋อ หมุนเอา ผมเอาสีออกน้ำเงินแล้วกันนะ อ่ะ ผมก็จะให้มันไหลเป็นสีเฉดนี้นะครับผม อ่า มันก็จะไหลตามเฉดที่ผมตั้งหรือเปล่า เดี๋ยวไปลอง test กัน ไป save อ่ะ save ก่อน อ่า นี่ฮะ มาโทนนี้ เฮ้ย อ่ะ เร็วสุดเลยนะทุกคน เฮ้ย มันไปตามเฉดที่ผมตั้งเลยนะ จริงๆ นะครับ สามารถเลือกเฉดโทนได้ว่า เฮ้ย เราอยากได้เฉดเนี้ย อ่า ให้มันไหลเป็นเฉดนี้ก็สามารถเลือกได้เลย หรือว่ามีสีอะไรบ้างก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนจอไป เลื่อนจอนะ มันจะมาที่รายการโปรดนะครับ โอเค รายการโปรดนี่คือ ให้เรากดที่ตรงนี้ เข้ามาที่คำว่ารายการโปรดนะ แน่นอนครับว่ามันจะมาเลือกโหมดต่างๆของโคมไฟนะครับ โอเค อ่า อันนี้คือโหมดกลางคืนนะฮะ คือมันมีไฟแหละทุกคน แต่ว่ามันอ่อนมากอะ คือแบบ คือถ้าปิดไฟก็แทบมองไม่เห็นนะทุกคน โอเค มาโหมดที่สอง โหมดการอ่านหนังสือ ปั๊บ แสบตาสว่างเวอร์มากเลยนะครับไฟตัวนี้ โอเค มาดูโหมดที่สามต่อ อันนี้โหมดแจ้งเตือนแฟลชนะครับ อ่า มันก็จะกระพริบตอนต้นให้นะครับ แล้วก็มาที่แสงเทียนกระพริบนะครับ มันก็จะออกเหลืองๆนะทุกคน โหมดต่อไปบ้านอันอบอุ่นนะครับ นำไปใช้ อืม ก็ใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้กระพริบนะครับ ก็โทนสีเหลืองแล้วก็ โหมดอ่านหนังสือ โอ้โห อันนี้สว่างแสบตามากครับโหมดนี้ ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ ค่อนข้างน้อย มาที่รายการโปรด หน้าตาเหมือนกับเจ้าโคมไฟตัวที่แล้วเลยนะทุกคน กดกลับไปเหมือนเดิมครับผม ปรับแสงก่อน ผมชอบประมาณ ไม่เอา ผมจะเลือก ผมจะเลือกที่สีเนี่ยครับทุกคน อ่ะ ผมจะเลือกที่สี ผมจะเอาสี สีฟ้าๆแล้วกันเนาะ อ่า ฟ้า ฟ้าอมเขียว อ่ะ สีฟ้าอมเขียวเนาะ แล้วผมก็ที่หัวใจ อ่ะ ผมตั้งชื่อเหมือนเดิม ฟ้าเขียว มันสามารถตั้งได้เยอะอยู่นะทุกคน อ่า แล้วเราก็ไปที่รายการโปรดเหมือนเดิม หน้าจอเราก็จะตามสีโคมไฟนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ เป็นสีฟ้า ฟ้าเขียว เอ้า ผมลืมเปลี่ยนสี เอาใหม่ อ่ะ ผมเป็นโหมดนี้ก่อน โอเค เราก็จะไปที่โหมดฟ้าเขียวกันนะครับ ไม่ต่างกับเจ้าโคมไฟตัวที่แล้วนะฮะ ก็คล้ายๆกันนะฮะ ใช้งานง่าย อ่ะ มาที่ตั้งค่านะครับ ก็จะมีการหน่วงเวลาของการปิดนะครับ แล้วก็กำหนดเวลา อ่า โหมดกลางคืน ก็ลองเข้าไปได้ อ่ะ เราสามารถตั้งเวลา นี่ครับ อ่ะ เราสามารถตั้งเป็นเวลา เปิดเป็นเวลานี้ เวลาปิดเป็นเวลานี้ อะไรทำนองนี้นะครับผม ก็มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ ลอง นี่ ก็จะมีเริ่ม เริ่มถึงเมื่อไหร่ สิ้นสุดถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม อ่า แล้วก็อัปเดตแล้ว อ่า อันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตนะครับผม ก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแอปพลิเคชันที่สองกันเลยดีกว่า อ่ะฮะ ไปแอปพลิเคชันที่สองเราจะไป Yeelight กันนะครับผม อ่า อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเลยนะครับผมยังไม่เคยเข้าไปนะทุกคน อ่า โอเค สัมผัสประสบการณ์นี้ปุ๊บปุ๊บผมขอเลือกก่อนนะครับ ก็จะเลือกเป็นโซนเอเชียนี่แหละถูกแล้ว อ่า อ่าและยอมรับ โอเค เราเชื่อมต่ออีเมลนะฮะ มันจะให้เชื่อมต่อ เราก็เชื่อมต่อเข้ากับMi Home เมื่อกี้เลยนะฮะ เอาเมลเดียวกันไปเลยนะ ผมขออนุญาตใส่เมลสักครู่ครับผม โอเค ลงชื่อเข้าใช้นะ อนุญาต อ่า อันนี้มันเปิดอยู่อ่าทุกคน นี่นะ ผมเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้ว อ่ากดเข้ามา นี่นะ หน้าตาค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะ อ่า เปิด เปิดมา แต่ว่าตรงโหมดเนี้ยครับ เราจะเห็นขึ้นมาเลย และค่อนข้างเยอะกว่านะ ผมว่าเยอะกว่าเยอะเลยโหมดของเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับ นี่ โหมด Sunlight นะฮะ โหมด Sunset นะครับ แล้วก็ Night Mode Happy Birthday Party นะครับ Birthday Party นะครับ อ่า Movie ไอ้ดูหนังเพลินๆ อืม อ๋อ คืออารมณ์เหมือนว่านั่ง drink นั่ง drink เนาะ นั่ง drink โหมด home นะ สว่างภายในบ้าน อ่า โอเค อันนี้เอ้ย romance โอ้โห สี เฮ้ย มันเปลี่ยนสีเหรอ หรือสีประมาณนี้ เฮ้ย มันเปลี่ยนสีนะครับ ค่อยๆเปลี่ยน เออ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็นี่ แฟลชนะครับ อันนี้อะไรแสงเทียนเหรอ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า สามารถปรับ นี่ ปรับแสง อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ต่อ นี่ ค่อนข้างเยอะเลยจริงๆนะครับ สามารถนี่เปลี่ยนสีตามนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีนี่ชื่นชอบ ชื่นชอบก็น่าจะเหมือนเมื่อกี้ฮะ คือตั้งโปรดอ่าตารางเวลาอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันเหมือนกันแหละเนาะ แต่ผมที่ผมชอบนี่ ตัวนี้ มาลองเล่นกันเนี่ย นี่นะทุกคน ผมจะเปลี่ยนสีไฟเป็นสีตามนี้ เดี๋ยวนะ สีเขียว ยืนยัน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ดูนี่นะ เอาสีนี้ ยืนยัน มันเปลี่ยนสีเว้ยทุกคน ยืนยัน มันจะเปลี่ยนสีตามวัตถุที่เราถ่ายไปนะครับ อ่ะผมเอาสีนี่เห็นชัดหน่อย เฮ้ย เอาเรื่อง ทุกคน เอาสีอะไรดี เอาสีอะไรดี สีเขียวอะ สีเขียวต่อ เนี่ย มันเปลี่ยนสีเว้ย เปลี่ยนไปตามกล้องที่เราแบบ จะถ่ายนะครับผม อ่า ผมว่าโคตรเฟี้ยวเลยนะ จริงๆ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีนี่ การไหลของสี อันนี้สีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะเลย นี่ก็ไหลได้ นะครับ ปรับเฉด อ่า นี่นะฮะ แล้วก็มันก็จะไล่ไล่สีตามเฉดนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างก็ปรับโหมดการไหลว่า เอ้ย เร็วช้า คล้ายๆกันนะฮะ แต่รูปแบบของแอปพลิเคชันมันจะต่างกันนะ โอเค เราก็ทดลองเท่านี้กันก่อนกับแอปพลิเคชัน Yeelight นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองแอปพลิเคชันนี่ฮะ เราจะเข้ามาที่ Google Home กันนะฮะ อันดับแรกเลยเราไปที่นี่ครับ ปุ่มบวก ด้านบนนี้ อ่ะ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ อ่ะ แล้วก็ลิงก์กับ Mi Home นะครับ ซึ่งผมลิงก์ไว้แล้วนะ อ่ะ พอลิงก์ไปปุ๊บมันก็จะมีมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราก็กดเข้าไป นี่ฮะ ปิดอยู่นะครับ อ่า เราเปิดนะครับผม สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เฉดสีก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย นะ ตัวนี้ แต่ว่าหน้าตามันมีแค่นี้จริงๆ แต่ตัวเนี้ยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ นี่ เปลี่ยนโคมไฟเป็นสีแดง เพิ่มแสงโคมไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค ลดแสงโคมไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทุกคน คือมันเจ๋งอะ มันสั่งการด้วยเสียงได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองสรุปเจ้าแอปพลิเคชันกันว่า แตกต่างกันยังไงนะ สำหรับตัวผมนะครับ อ่า ตัวเจ้า Mi Home สามารถใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์มากกว่านะ แล้วก็โหมดต่างๆ คล้ายๆกับตัว Yeelight นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ผมว่า ไอโหมด แบบว่าโรแมนติก โหมด ดูหนังอะไรเงี้ย มันจะมีมากกว่าเจ้า Mi Home นะครับ ส่วน อ่า เจ้า Google Chrome มันเจ๋งตรงที่ว่า สามารถใช้เสียงสั่งการได้นะคะ สำหรับตัวผมคือ มันก็ดีทั้งสามแอปอะมัน มันโอเคทั้งสามแอปเลยนะครับ แต่ ถ้าเป็นให้ผมเลือกก็ ไม่เลือกอะไรเลยนะครับ แต่ผมชอบที่สุดคือมันสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ เอ้ยมันดูไฮเทคจริงๆนะครับ เจ้าตัวนี้
เอาล่ะครับ เราก็ได้ทดลองกันไปหมดแล้วสำหรับผมนะครับ ยังไม่เห็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะฮะ การใช้งานก็เอาคะแนนไปเลย สิบ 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 ไม่หักจ้า ที่สำคัญนะครับ เจ้าโคมไฟตัวนี้สามารถสร้างบรรยากาศในห้องให้เป็นโหมดต่างๆได้ ใครที่ชอบพาสาวๆมา รับรองได้แน่นอนครับ ได้ความประทับใจนะฮะ หรือใครพาเพื่อนมาปาร์ตี้ก็ตื้อๆกันสนุกสนานแน่นอน อ่า ราคาก็ไม่แพงนะ อยู่ในระดับที่รับได้โอเค เหมาะสมอยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับ ผมนำมาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้ว อ่า ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ